ตอนนี้ลุงน้อยมาถึงที่ ท่าเรือนะครับอันนี้แม่น้ำท่าเรือ นะครับท่าเรือ เห็นไหมครับเห็นแม่น้ำท่าเรือ นะครับเมื่อกี้เราไปที่มหาราชปรากฏว่าลงไม่ได้เพราะว่าเป็น เป็น น้ำมันใสนะครับ อันนี้เราก็มาที่ท่าเรือ คิดว่าเราว่าคำนวณว่าน้ำ น้ำค่อนข้างสวย นะครับอันนี้
ได้หลายตัวนะครับเนี่ย
นั่นเสียงปลาอะไรนู่น อู้ น่าจะมีตัวนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราก็คงจะเอา คืนนี้เราจะลงกระดี่ก่อน ใช่ไหมมหา ใช่ไหมเนาะเอากระดี่ลงก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็ปักปลาดุก นะครับ วันนี้วันนี้วันนี้เอากระดี่ก่อน นะครับ อันนี้ก็เขาตกเบ็ดกันเยอะเลยนะครับคันบัตรคันเบ็ดนะครับ ตกเบ็ด นะครับอันนี้เดี๋ยวเราก็จะกินข้าวก็ เกี่ยวได้เลยมั้ง เอ้ยเอากระดี่ลงได้เลยมั้ง
ไปลุงที่ลง ยูทูบ ป่ะ
ใช่ครับ
ไปตามแม่น้ำน่านน้ำอะไรอ่ะ
ครับผม
ว่าอยู่เอ๊ะ
นะครับอันนี้
ไปว่ามา
นี่ครับแม่น้ำสวยมากครับ ไทยอุบล นี่ลุงน้อยมาถึงไอ้ ท่าเรือแล้ว อยุธยาน้องต้อมว่าไงบ้านมึงเป็นไง จังหวัดน่านเป็นไงมั่ง
ต้มได้
ท่วมหรือยัง
ต้มได้สองตัวนะเดี๋ยวดูลุงน้อย
เดี๋ยวดูลุงน้อยเดี๋ยวพรุ่งนี้ดูลุงน้อยต้อม
น้ำเต็มตลิ่งทำตาปิด
น้ำเต็ม ดำตาปริบเลยเนี่ย เดี๋ยวค่อยดู เดี๋ยวค่อยดูลุงน้อยจะเอาตัวใหญ่ๆน้องต้อม เดี๋ยวเราก็ จะจอดรถเอาเรือลง จะไปวันคืนนี้เกี่ยวปลากระดีก่อน ใช่ไหมล่ะพรุ่งนี้ถึงจะลงปลาดุก วันนี้ลงปลากระดีก่อน เดี๋ยวค่อยดูกระดีน้องต้อมเดี๋ยวดูเบ็ดกระดีลุงน้อยเดี๋ยวก่อน
ครับ วิธีการ
เกี่ยวกัน
เกี่ยวกระดี่ครับ เดี๋ยวน้อยจะเกี่ยวให้ดูนะครับ นี่ครับ
นี่ครับ เกี่ยวอย่างนี้นะครับเกี่ยวกระดี
โชว์ตัวด้วยโชว์ตัวด้วย
อย่างนี้เห็นไหมครับ
ปลากระดี่ครับ
เกี่ยวกระดีนะครับ ตอนนี้เราก็ฝนก็จะตกนะครับท่านผู้ชม
ฝนก็จะตก
เราก็เกี่ยวให้ดู นี่นะครับเบ็ดกระดี่เกี่ยวอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมใช้เบ็ดเบอร์เจ็ดนะครับ โอเคนะครับวันนี้ฝนตกก็เราจะถ่ายทำไม่ค่อยได้เดี๋ยวตอนตอนเช้ากันแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราดูตอนเช้าที่จะได้ปลากี่ตัวนะครับตอนนี้ฝนตกครับเอาปิดก่อน ครับก็สรุปว่า นี่ปลาวันลบดูดิครับท่านผู้ชมเนี่ยดูดิมันมาเอามาทิ้งขนาดเนี้ย ลุงน้อยก็ไม่ได้ถ่ายสักตัวหนึ่ง นี่ปลาลุงน้อยก็ไม่ถ่ายสักตัวหนึ่ง
แก่แล้วธรรมดาครับ
ก็ได้สรุปเป็นปลาอย่างเดียวนะครับวันนี้ คือ ลุงน้อยไม่ได้มามันมันมันไม่ได้ปลากดคังมันเป็นปลาขาวลุงน้อยไม่อยากถ่าย
ครับเจอกันคลิปหน้าครับ
ลุงน้อยต้องเป็นปลากดคังนะครับ นี่เป็นปลาขาวนะครับวันนี้ เดี๋ยวเราก็จะ คืนนี้ก็จะไปต่อ มหาราชนะครับ เดี๋ยวเราไอตัวเนี้ย ไอไอไอหยิบตะเพียน
ไปแล้วล่ะคู่นึงอะ
ฮะ
ไอ้นายมันสั่งไว้คู่นึงอะ
เดี๋ยว ใครบอก
ก็แกไปหนองจอกอะ
เอ้ยน้องจอกไม่นั่นอ่ะเดี๋ยว เดี๋ยวจะให้ดู ครับก็สรุปว่าวันนี้ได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 ้เท่านี้นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะไปสรุปที่มหาราชคืนต่อไปนะครับ เดี๋ยวกินข้าวกินปลายกเรือขึ้นก็จะไปคลองมหาราชปักปลาดุกคราวนี้เราลุงน้อยสู้ปลาดุกปลากดคังละ อ่าโอเคนะครับ ครับตอนนี้ลุงน้อยก็ จะออกไปเก็บเบ็ดแต่วันนี้วันที่ เก้านะครับ กันยา นะครับอันนี้ลุงน้อยก็มานอนที่อำเภอ มหาราชนะครับลุงอาศัยอำเภอเขานอนเนี่ยจอดรถตรงนี้ นะครับนนสถานีตำรวจเนี่ยเป็นอำเภอนะครับทาง ทางด้านในอำเภอให้ความสะดวกให้ลุงน้อยนอนนี่ นะครับศาลาศาลาริมน้ำนะครับนี่ปืดกับ วันลบนะครับ กำลังจะออกเดินทางกันไปเก็บเบ็ดนะครับอันนี้ เนี่ยลุงน้อยนอนที่นี่ทั้งคืนและสองคืนแล้ว นะครับมากันสองคืนวันนี้ก็คงเก็บเบ็ดแล้วก็เดี๋ยวก็จะกลับ นะครับกลับบ้าน ว่าสรุปกันว่า วันนี้จะได้กี่ตัวเดี๋ยวเราก็ ไปดูกันนี่ตัวนี้ท่าน้ำนะครับ ท่าน้ำเมื่อคืนเมื่อวานฝนตกตลอดเลย นะครับ ครับลุงน้อยก็ขอโทษ ท่านผู้ชมด้วยนะครับที่เมื่อวานนี้เราได้ปลา ขาวกันเยอะเลย นะครับแต่ลุงน้อยไม่ได้ถ่ายสักตัวหนึ่ง นะครับเมื่อวานนี้ไม่ได้ถ่าย ถ่ายแต่ตอนสรุปเพราะว่า ยังไม่ถึงเวลา ที่เราจะต้องถ่ายไอ้บอกไปว่า เป็นเพราะอะไรเดี๋ยววันที่สิบห้าแล้วแล้วลุงน้อยค่อยบอกนะครับ เพราะว่าถ่าย ตัวกำลังกินไม่ได้นะครับ ต้องสิบห้าไปแล้วนะครับเลย ก็สรุปเฉยๆได้สรุปเฉยๆนะครับสิบห้าแล้วค่อยบอกว่าทำไมถ่ายไม่ได้นี่นะครับ รถลุงน้อยได้จอดที่อำเภอ นะครับ นี่จอดตรงนี้ นะครับ นี่นอนที่อำเภอ นะครับ ก็ เห็นไหมครับ เมื่อวานนี้ลุงน้อยก็ไปปักเบ็ดแถวแถวใต้โน่นก็จะไปทาง
เอาตั้งไว้หลังนะ
เออเออไว้หน้าดิ นะครับ ก็มี ท่านหนึ่งนะครับ ทาง เขาก็ไม่ได้เขียนป้ายบอกว่า ห้ามปักหรือ เอ่ออะไรอย่างเงี้ยไม่ได้มีป้ายคือแม่น้ำธรรมดาธรรมดาเราก็ลุงน้อยก็เขตวัดก็ไม่ได้ลงอะไรก็ไม่เห็นไม่ใช่เขตวัดนะครับลุงน้อยก็ปักปักไปแต่เจ้าของบ้านเขาบอกว่า เออ ห้ามปักลุงน้อยก็เก็บเบ็ดครับ ก็เก็บเบ็ด แต่เจ้าของบ้านเขาก็พูดว่า ไม่หวงปลาแต่ถ้าของหายลุงน้อยต้องรับผิดชอบดูที่ประเทศไทยพูดได้ พูดมาได้ยังไง แต่ลุงน้อยก็ไม่ได้ถ่ายเข้ามานะฮะ ได้แต่ครับฟังเขาพูดลุงน้อยก็ไม่ได้โต้ตอบอะไร ลุงน้อยก็เก็บเพื่อความสบายใจ เขาถามว่าลุงน้อยจอดนอนที่ไหนบอกนอนที่อำเภอ นะครับ ลุงน้อยก็ไม่ได้ตอบโต้อะไร ก็ปล่อยเขาพูดไป นะครับ คิดได้ยังไงก็ไม่รู้นะครับ ท่านผู้ชม ก็แปลกแปลก ประเทศไทย นะครับเดี๋ยวเราก็จะเก็บเบ็ดกันเลยดีกว่าเนาะมาหาตื่นแล้ว ไปใช้ ของน้อยว่ามา นะครับไปตื่นแล้วรถเปิดแล้วพร้อมใช่ไหม พร้อม พร้อมเพื่อก่อนธรรมดามาเก็บแล้วนะแต่ว่าตรงนั้นมันเป็นที่คำพูดเอ้ยไอ้นี่ของกู
แกอยู่ไหนมั่ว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 แขวนผมนี่แขวนนู่นแขวนไหน
นี่ กูแผ่นนี่
แน่แขวนนี่เสีย
ครับเดี๋ยวลุงน้อยก็จะไปเก็บเบ็ดก่อนนะครับเดี๋ยวจะถ่ายปลาให้ดูนะครับถ้ากิน ละครับท่านผู้ชมตอนนี้เก็บเบ็ดมาได้ร้อยกว่าเพิ่งเห็นนี่ครับ นี่ของเรือวันลบโอ้โหเป็นไงครับตัวใหญ่ไหมครับ โอ้โห โอ้โหดึง หลอกว่าปลาอะไรวะ โอ้โหปลาขาวครับท่านผู้ชม ดูครับดูครับ มีไซส์ไหมเนี่ย ว้าย ไซส์สวยโอ้โหต้องอย่างนั้นต้องใช้ไอ้ตะขอเชียวหรือโอ้โหดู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 ตัวขนาดนี้ต้องใช้ตะขอเชียวหรือเดียว แต้มแรกเลย แต้มแรกนะครับท่านผู้ชม เก็บเบ็ดเป็นร้อย เพิ่งได้หนึ่งนะครับ สองลำ นะครับเดี๋ยวเราดูตัวที่สองที่สามที่สี่ให้ห้าไปเลยนะครับ รับ ช็อตเด็ดใจต้อมอีกนะครับ ครับลุงน้อยจะช่วย น้องเฮ่ น้องเฮ่ เห็นตัวเลย นู่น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  น้องเฮ่ครับโอ้โหใหญ่ครับท่านผู้ชม นู่นนู่นนู่น ไม่ใช่ปลานะครับท่านผู้ชมเห็นแล้วนะโอ้เดี๋ยวลุงน้อยจะต้องช่วยซะหน่อยนะครับ เขาติดเบ็ดเราก็ต้องช่วย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราให้ คนถ่ายให้ถ่ายให้ อ่ะมาหาถ่าย
ใช่นะ
ใช่ อืม โอ้โหมันขู่นะครับท่านผู้ชม มันขู่ดังฟอดเลยครับ ลุงน้อยจะดึง เดี๋ยวลุงน้อยจะดึงมันนะครับ โอ้
ไหนไม่เห็นตัวเลย
เอา มาที่ เดี๋ยวมันก็ตายหรอก
ตัดเลย นี่ครับเห็นปากนะครับ
เห็นไหม
เห็น
มึงเอาเรือของเข้าที่กูจะดึงที่กูจะจับ ตัวใหญ่อยู่
เดี๋ยวพุ่งมานี่นะน้อย
เห็นเห็นตัวป่ะ
ไม่เห็นแล้ว ใบไม้มันบัง
ลุงน้อยถอยหลังเลย
ตัดตัดต้องไม่แกะต้องไม่ได้นะลุงน้อยขอตัดเถอะ
ต้อมไหม แกะอย่างมึงไม่ได้วะตัวใหญ่วะนี่ นี่ ไม่เอาเดี๋ยวมันกัดเอา เห็นไหม ลุงน้อยจะต้องช่วยเขาครับ
แบบ นี่ครับ ตัวได้ลาย
เห็นไหมครับ ตัวลายๆไปไปนะเดี๋ยวมันก็หลุดนะ ไปแล้วครับท่านผู้ชม มันกินเบ็ดวันลบ
เหี้ย
จับเลย ไง เอาลบดูดิ
ยักดิยักดิ ยักดิ
ไหนเอา
โอ้โห เตรียมดิ ติดได้แล้ว
ปิดไปแล้ว
เห็นไหมครับ
ลุงน้อยลงน้ำ
เห็นไหมครับ ปลาอะไรครับ น้อยปลาอะไร
น้ำ
รู้ไหมล่ะ
มาหา จับลงมากำลังไป ใช่หรือ ใช่หรือ
ไป
ดึงน้ำแล้ว
โอ้โห
โอ้โหดึงยังไงกูนะ
โอ้โห โอ้โห
ไปจับจับไปกูดิ จับนี่กูดิ
เป็นไงครับ
เนี่ยปลาอยู่ตรงนี้โอ้ยกดหางแดงด้วย
แดงด้วย
เอามาอีกจะขอยักษ์ใหม่นี่ยักษ์ไม่ถูก
ยักไม่ถูกตกน้ำเองครับ
อืม อืม
นี่นี่อะไร
ปล่อยอันนั้น
หรือไม่มีอะไรอ่ะ
ไม่มีอะไร นี่ยักษ์มือที่ที่หมดเนี่ย
ไหนแล้วยกมือวะเนี่ย
มือกูนะเว้ย
มือนก
ยักษ์ที่มือเลย
เออ นี่จับเดี๋ยวก่อน
ตัด
เอา
มึงเห็นกูไหมนะเห็นชัดเลยแต่มันมองอยู่บนฟ้านั่นนะมั้ง
ตกน้ำด้วยครับยักษ์ผิดนี่อะไร
จะเห็นแกไปไหนวะ
ฮะ
จะให้เห็นตัว เขาจะดูป่าเขาไม่ได้ดู
แล้วเรือมาประกบกัน
นี่ครับ
ชนเรืออีก ชนเรือ
ที่ป่ายกูชนหัวเรือดังกุ๊กเลย
ตัดไปยังเนี่ย
ยังไม่รู้
ฮะ
ยังไม่รู้
ตัดอะไรมา
เอ้ายังไม่รู้ไหมนะ
ตัดกิ่งไม้ดิ
เดี๋ยวก็ดีเนี่ยมึงยังมันอยู่ทางกูแล้วมันก็ยักกูกัน
ไหนแล้ว
ตัดไปหมดแล้วมั้ง
ตัดเบ็ดดิ
เอ้าปลาดุกมันที่อยู่นี่
ตัดเบ็ดดิ ตัดตัวเบ็ดออกดิตัดที่ปลายเลยตัดที่ตัวเบ็ด
เห็นไหมครับ
แต้มที่หนึ่งอุ้ยของกูก็ติดเดี๋ยวนะ กูยักติดมันก็ดึงกูหัวทิ่ม
ติดเหมือนกัน
เออมันดึงกูหัวทิ่ม โอ้โห มันดึงกูหัวทิ่มน้ำอ่ะ กูยักติด
น้ำเลย หายักษ์ติดได้
ดึงหัวทิ่มเลยครับท่านผู้ชม มองดู
ไปมองอะไรมากมาย
มันแทบปรากฏขังนั่งน้อยอ่ะ
จำจำจำคำลุงลุงแดงได้ไหมอยู่บนเรือลุงแดงก็ต้องเป็นของลุงแดง นี่อยู่ในเรือวันลบก็ต้องเป็นของวันลบ
เอาละครับหนึ่งแต้มลุงน้อยอ่ะ เป็นไงเล่า นี่กินลุงน้อยอีกตัวหนึ่งแล้วนะครับท่านผู้ชมเอามาหาจัดการ เดี๋ยวลุงน้อยจะโชว์ให้ดู
โอ้
เป็นไงมั่งมาหา
ปลาอะไรเนี่ย
ปัดไปนู่นเลย้
โอ
อุ้ยดึงไปแล้ว
โอ้ โอ้โอ้โอ้ ยังไม่เห็นตัวนะครับ ปลาอะไรปลาอะไรเดี๋ยวมาลุ้นกันครับ
กลางน้ำไปเลย
โอ้
เป็นไงล่ะครับเป็นไงล่ะครับนี่ท่านผู้ชมเห็นไหม อะไรมึงวะ
เอ๊ะ ไอโด
ให้เห็นกูดิให้เห็นกูไปหลังไม่เห็นกู ครับเป็นไง เป็นไง เป็นไงนี่เจ้าคนดู ฮะ เนี่ย เขาอยู่เนี่ย
นี่ครับ ชะโดนะครับ
ไหน ออกแล้ว ขึ้นป่าไปแล้ว ฮะ ไหน ไกลไหม
นี่ครับชะโดครับชะโด
เดี๋ยวเราจะไปให้คุณยายนะครับ น้องต้อม แม่น้ำนี้ไม่มีปลาเลยวะ ปลาไม่มีตัว ลุงน้อยได้ปลาสองตัว วันลบได้ปลาตัวเดียว วันนี้เจ๊งเลย ลุงน้อยได้กดตัวหนึ่ง วันลบได้ขาวตัวหนึ่ง ปลาแม่น้ำนี้ไม่มีตัว เมื่อก่อนนี้สมัยก่อนนี้ลุงน้อยเคยมาปักแถวนี้ประมาณห้าหกปีที่แล้วมันก็ พอมีตัวหนาตัวอยู่ แต่ตอนนี้น้ำมัน น้ำมันลง และน้ำมันค่อนข้างเสียนะครับ ก็เลยไม่มีตัว นะครับอันนี้ ไม่ได้เลย นะครับ มีแต่พวกปลาสวายส่วนใหญ่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ปลาสวาย ขึ้นเต็มแม่น้ำเลย แต่เราไม่ได้หาปลาสวายนะครับ ลุงน้อยก็มาหาปลากดคังกับปลาขาวแต่วันนี้ได้ ได้ตัวดึง ได้ไอ้ ไอ้กดตัวหนึ่ง ได้ชะโดตัวหนึ่ง ครับได้สองแต้ม นะครับ วันนี้ นะครับมันก็ไม่มีตัวนะครับเห็นไหมครับ ประชาชนเขาก็ เขาก็ ปัก ลงเบ็ด ใช้ลูก ต้นกระเหลืองเกี่ยว นะครับอันนี้ ป่ามันไม่ชุมนะครับปีนี้ป่าไม่ชุมเลย ไม่รู้ไปไหนหมด นะครับ มีแต่สวาย กระเทโพเยอะ นะครับส่วนปลา กดปลาอะไรนี่ไม่มี นะครับไม่มีตัว ก็สรุปว่าวันนี้ลุงน้อยก็เจ๊งอีกแล้ว บ่อยครั้งนะครับที่ ไม่ค่อยได้ นะครับเดี๋ยวนี้เพราะว่าปลามัน ปลามัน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 เขาเรียกว่า ภาคกลางเขาเรียกว่าปลามันบืนน้ำไปหมด มันไปที่อื่น นะครับปลาจึงไม่ค่อยนอนวังเท่าไหร่ แต่ก็ไม่เป็นไร ยังมีให้ ให้เห็นนะครับก็ยังมีให้เห็นอยู่ เดี๋ยวเราก็จะกลับ รถลุงน้อยก็จอดที่อำเภอ มหาราช นะครับ เดี๋ยวเราถึงอำเภอเราก็จะถ่ายอีกทีหนึ่ง นะครับ ลุงน้อยก็ขอขอบคุณทาง ทางพนักงานอำเภอมหาราชนะครับที่ให้ อาศัย ให้ลุงน้อยเอาอาศัยนอน นะครับสองคืน คืนนี้เราก็กลับบ้านแล้วนะครับถือว่า ประสบความสำเร็จ แต่ไม่ประสบความไม่ได้ปลา นะครับ เมื่อวานก่อนไปลงที่ท่าเรือก็ได้ปลาขาว แต่ลุงน้อยก็ไม่ได้ถ่ายทำ ไม่ได้ถ่ายตอนปลากิน นะครับ เพราะเป็นเหตุว่า เรายังไม่ถึง วันที่สิบ สิบห้า นะครับต้องรอไว้ถึงสิบห้าไปแล้ว เราถึงจะถ่ายทำปลากระดีได้ เพราะเราลงปลากระดีเป็นลาว นะครับ ขอให้พี่น้อง ท่านผู้ชมต้องเข้าใจด้วยว่าทำไมจะได้แต่ปลาอย่างเดียว ครับคือถ่ายทำไม่ได้เพราะเป็นเบ็ด แต่ใครเป็นเบ็ดที่ ยังไม่ถึงวันที่สิบห้านะครับ เดี๋ยวสิบห้าแล้ว ลุงน้อยจะจะบอกให้ฟังให้อีกดูอีกทีหนึ่ง นะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวเราก็จะหยุดก่อนนะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นเทศบาล มหาราชนะครับ อันนี้ เราก็ ล่องกันมา อันนี้คือเทศบาล นะครับเดี๋ยวเราก็จะถึงข้างหน้านี้จะเป็น อำเภอนะครับตอนนี้เทศบาลอยู่ นะครับ ใกล้จะถึงแล้ว ปลาขึ้นเยอะไปหมด แต่ไม่มีตัววันน้องต้อม ไม่มีตัวเลย ไม่รู้ไปไหนหมดเลย เห็นเรือเราจอดแล้วนะครับ ลำแรกเข้าไปแล้ว นะครับลำแรก ไกลๆนะครับลำแรก นี่ก็เป็น คลองนี้มาจากบางแก้วนะครับเป็นคลองบางแก้ว แล้วก็ตรงนี้เป็นอำเภอนะครับตัวอำเภอมหาราช นะครับ ก็วันนี้ถือว่า ไม่ประสบความสำเร็จ ได้ตัวเดียว ลำละตัว ได้ลำละตัวเอง นะครับ อันนี้ ลำแรกเข้ามาแล้วครับเป็นอำเภอนะครับตรงนี้เป็นที่ว่าการอำเภอมหาราช นะครับ เราก็ เราก็หยุดก่อนนะครับ ครับครับเทียบปลากดคังนะครับเห็นไหมครับปลาลุงน้อย ได้หนึ่งตัววันนี้เห็นไหมครับ ใหญ่มาก นะครับเห็นไหมครับ เห็นไหมครับไหม แล้วก็ นี่ของวันลบครับ ปลาขาวหนึ่งตัว นะครับ วันนี้ได้เท่านี้เองสองตัว ส่วนกระโดให้เขาไปแล้ว นะครับวันนี้ก็สรุปว่าได้สองตัวครับเดี๋ยวลุงน้อยก็ กลับบ้านแล้วอันนี้ไปส่งกรุงเทพนะครับสองตัวเขาว่าไว้แล้วก็จะไปส่งกรุงเทพนะครับเดี๋ยวลุงน้อยก็จะรีบตีเข้าบ้านแล้วก็ส่งปลากรุงเทพ ครับคลิปนี้ก็ วันนี้ได้สองตัวเมื่อวันก่อนได้เยอะหน่อยนะครับเป็นปลาขาว เดี๋ยวเราก็จะไปตัดคลิปคืนนี้นะครับสำหรับวันนี้ลุงน้อยก็ขอ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามลุงน้อยด้วยนะครับลุงน้อยก็เดี๋ยวจะกลับบ้านเอาของขึ้นก็กลับบ้านเลยนะครับก็ลุงน้อยก็สวัสดีนะครับ